ต้องจับไม้ไว้
นะ
ไม่ได้ไปหาของหาน้ำเลยผมอ่ะ
โอ้ยลึกมาก
เป็นไร
อยู่กับพี่ๆแต่เช้าแล้ว
มาแค่นี้ก็ดีแล้ว เยี่ยมยามถามข่าว
โอ้ครับ
เป็นไงลูกเคยเจอไหม
ขอจับเสาก่อน
เคยเจอไหมแบบนี้
อันนี้มีคนอยู่ไหมผู้ใหญ่หลังนี้มีคนอยู่ไหม
นี่มันบ้านเช่า
บ้านเช่าเนาะ
ไหลเที่ยว
โอ้แรงมากเลย
ต้องพอแล้วเนาะ
ไม่วันยังหรอก ไม่อะไร
นี่ก็เขาหาแข่งมาวันก่อนเลยเด้อ ครับแต่กระป๋องยังไม่ได้ไปซื้อเลยผมยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่เป็นไรหรอก ดีแล้วอย่างนี้ก็ดีแล้ว
อยู่นาน้ำไม่รู้ไปไหนเลย
จ้าจ้าดีแล้ว ระวังนะลูกน้องน้ำด้วย
ลงน้ำครับลงน้ำครับเดี๋ยวบังเสาไว้โอ้เสาโบราณทนนะโอ้โหครับ
เปิดแล้วหาไป
ไปมันจะได้ไปเร็ว
เอาไหม
ติดแค่นั้นแหละติด
มันจะได้ไปเร็วๆไง
ลงไม่ได้ครับ
มาติดประตูมาติดประตูแล้ว มาติดบานข้างบนแล้วมาติดบานข้างบนแล้วไปไม่ได้หรอก
โอ้
ติดบานติดบาน
โอ้เอาพี่มา
ปิดตู้น้ำก็ออกไม่ได้อีกละไม่ได้ไม่ได้
ไม่เราใส่นี่เนี่ย
เอาอย่างนี้มันมีทางไป
ไม่ใส่ไปสักหน่อยมันจะ
ต้นน้ำมันจะ
เอาแล้ว
โอ้ เสียงน้ำครับเสียงน้ำครับ ผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่หมู่3ตำบลสูงเนินนะครับ มาเยี่ยมชาวบ้านครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ตะคองหลงครับ
นี่เหรอคะ
ตะคองหลงนะครับตะคองหลงนะครับ
ตู้ เริ่มประกาศแล้ว แล้วผมเนี่ย
เออเอา
ได้ยายแล้ว
ไม่หลาย
ครับ
เอาหาตัวด้วยทางข้าง
ครับ
ค่ะค่ะ ทางนี้เสมอไง มีสองทาง
ยินเสียงน้ำเดี๋ยวมันตกเนาะ
ดีแล้ว ไม่อยู่เดียว คิดอย่างนั้น
นอนฟังนี่ก็เลย แต่ยกพายนี้ไปไหนก็ไม่ไหวอะครับ
สายไฟสายไฟ นั่งอยู่
ปวด
โอ้แรงมากนะครับน้ำจะพัดมีพัดปลิวเลยนะผอมๆเนี่ยพัดลอยเลยนะครับเนี่ย
เข้าตามตอกตอกตามประตู
ต้องก่อไว้ต้องก่อไว้ครับ โอ้แรงเนาะอันนี้เป็นทางน้ำแน่เลยเนาะ
ใช่มันเป็นที่ต่ำเขาเรียกเป็นที่ต่ำอยู่บ้านเรา
ที่ต่ำ
บ้านหลังนี้ สูงกว่านี้อีก
ถ้าดีดขึ้นดีดขึ้นก็ทั้งนู้นก็จะไปท่วมนี่แหละเนาะ
น่าจะ
มันก็จะเป็น คุณยาย
เนาะยายเนาะ
สู้ๆครับสู้ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอมาเยี่ยมใหม่ ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมีเทศบาลมาเยี่ยมถุงยังชีพด้วยครับ
เสมาผ่านปกตินะครับ
เสมาผ่านได้ครับ
เสมาผ่านได้ปกติครับ
เดี๋ยวเขามาเองครับ แจ้งมาดูพื้นที่ครับผม ไปแล้วยาย ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้2 วันนี้แหละครับ
อ๋อครับ โอ้ลึกครับลึกครับ
นะ
เอาน้ำไปด้วย <laughs> เอาน้ำไปด้วยจะไปทางไหนล่ะ
ให้ผู้ใหญ่เอาไปเนาะ
<laughs> ถ้าไปบ้านผู้ใหญ่ก็จะท่วมหมดเลยนะ บ้านผู้ใหญ่อยู่สูง ปีนี้มันแรงด้วยทุกปีมันก็แค่ยิ้มยิ้มเยี่ยมเยี่ยม อันนี้มันไหลเป็นทางเลย
นั่งรถไฟด้วยนะรถไฟด้วย
มันเหมือนมีเขื่อนกั้นเราเนาะ
ไม่แต่นั่งก็มาเยอะกว่าทุกทีด้วยล่ะเนี่ย
เอาสูงกว่าเก่าแล้วเนี่ย
น้ำอ่ะ
ตอนแรกเดินมาก็ยังเลี่ยๆพออยู่ไปอยู่มามันก็สูงกว่าเก่าไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย มันแรงว่ามันขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย ลงพื้นที่ครับ ตะคองหลงครับตะคองหลง
ตอนนั้นไปบอกไอ้เด็กที่ เก็บของ มันรีบมา
เขาถามว่าเส้นเสมาไปได้ใช่ไหม
ไปได้เนาะ
ได้อยู่
แต่เห็นสี่แยกเริ่มปิ่มๆคลองซอยน้อยเลยหน่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เรื่องไหน
นู้นที่ผู้ใหญ่ยืนแต่ก่อนน่ะ
เริ่มคืนนี้
นิดนึงนิดนึง
เอาแล้ว
ถ้าปิ่มนั้นมันจะเข้าบ้านคนไหม
เราเด้อของน่ะ
มันเข้าบ้านคนเนาะทั้งนั้นเนาะ
เอาเลย
เข้าบ้านพวก
แถวนั้น
เข้าบ้านทั้งนั้นนะโอ้ลึกนะครับเนี่ย สูงเนินบ้านฉันครับ ดูบรรยากาศน้ำครับ
รถซื้อไว้ไปขับไหนล่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนนะคะส่วนใหญ่ก็ขับตรงเนี้ย
เอาไว้ลุยน้ำ
เนี่ยถ้าทำน้ำหมาก็เอาออกมา
แบตพัง
ผู้ใหญ่ที่เคยเตือนผู้ใหญ่ไว้อะแล้ว ก็รอไม่ได้ แต่คราวนี้ที่ทำตอนนี้เสร็จแล้ว
น้ำ
ไม่มีเรื่องคุยกับเขาเยอะอะ สบายใจ
เขาทำนะตอนแรก
ไม่ทำไม่มาเลยไม่มีใครมาดูเลยอ่ะอยู่ทำเอง
เจ้าของบ้านทำ เพราะมันหักแล้วครับปล่อยไว้
ถ้ารอให้บริษัทก่อสร้างมาบ้านคงล้มพังใส่
ก็เปลี่ยนไม้
นี่คือเปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็ต้องเอาตัวนี้ออกเพราะว่าที่ตรงโคนที่เป็นกระเบื้องที่หน้าโค้งครึ่งเลยอ่ะ
คิดเลย
ใช่มันทรุดเพราะว่ามันทรุดตั้งแต่ตอนที่เขาเจาะตอนแรกแล้ว
เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ก่อน
ทรุดตั้งแต่ตอนที่เขาเจาะตอนแรกแล้วเพราะว่ารถใหญ่แล้วมันขุดมันก็
ก็ไปดูก่อน ดูบ้านดูระวังนะสูง
สูงไหมครับจะจม
คราวนี้คือพอตอนนี้รถใหญ่วิ่งไปวิ่งมาตลอดเลย
ลึกมากครับ ลงคงจะลงไม่ได้นะครับ หน้าอกแน่นอนเลย
ตรงนี้ก็ยิ่งทรุดอยู่ นี่ทำแล้วนะเนี่ยก็ยังจะทรุด
ครับก็แก้ปัญหากันไปครับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับหน้าที่ของผู้ใหญ่ก็มีขีดจำกัดเนาะ
น้องส่งมาบอกว่าเสร็จแล้ว
แต่ก็ แค่ประสานงานนะครับช่วยนะครับ กับเรื่องต่างๆที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็ ประสานหน่วยงานแก้ไขนะครับอย่างเช่นประสานขอรถแมคโครมาขุดร่องทางนะครับ ความเดือดร้อนซึ่งหน้าเรื่องกระสอบทรายก็ประสานไปทางเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับส่วน ปัญหาระยะยาวนี่ก็ต้องเป็นทุกภาคส่วนนะครับร่วมมือกันแก้ไขนะครับ สำหรับน้ำที่เป็นแอ่งขังอยู่ตรงนี้นะครับ
มืดเมาน่ะ
เมื่อเช้าเดินมาตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ กลับไปแป๊บเดียวน้ำเต็มละ
เดี๋ยวจะกินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวไปเอาข้าว
ครับครับ ดูต่อ ไปดูหน้างานครับ ตามหน้าที่นะครับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันข้างในซอยนี่มีคนอยู่ไหมผู้ใหญ่ คนเฒ่าด้วย
แล้วเขาก็ เดี๋ยวก็ไม่บอก เรียกตามมา ตามไป
บ้านใครนะ
บ้านเลี้ยงแตง
อ๋อเดี๋ยวเดินดู มันก็มีบ้านคนอยู่เนาะ โอ้ ค่อนข้างสูง โอ้น้ำลึกเลยนะครับ ผมจะไปต่อไหวไหมเนี่ย เคียงเอวแล้ว มีคนอยู่ไหม ยายเป็นไงบ้างยาย ตาเป็นไงบ้าง ท่วมกี่วันแล้ว น้ำท่วมจากวันแล้ว
โอ้ยน้ำท่วมอีกแล้ว
ท่วมอีกแล้วเนาะ
ไปไหนก็ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ผู้ใหญ่แกกำลังให้เขาโกยไม่รู้จะโกยได้ไหม
ฮะ
ผู้ใหญ่แกกำลังให้เขาเอาแมคโครโกย
มาอะไรนะ
โอ้มาเยี่ยมมาดูครับมาดูน้ำท่วมครับ
โอ้มันน้ำท่วมเราบอกผู้ใหญ่เนี่ยไปนะ
มาก็เนี่ยผู้ใหญ่อยู่นี่ครับผู้ใหญ่อยู่ตรง อยู่ก็
ไปเลย
มากับผู้ใหญ่มากับผู้ใหญ่นบละ
ยายออกไปนี่
แม่อยู่นั่นแหละครับอยู่นั่นแหละครับยาย
นั่นนี่ โอ้จริง
ผู้ใหญ่มาเยี่ยมผู้ใหญ่แกเดินมาแล้วนะ แกมาดูน้ำว่าจะแก้ไขยังไง
จะยังว่านี่แหละ
เพราะว่ามันก็ ยายแกบอกทำไงดีมันจะออกน้ำผู้ใหญ่
ฮะ
มาถามมาบอกยายดู
ไปก็ได้เลย
<laughs> บ้านตะคองหลงครับ
ยายแตง
จ้า
ผู้ใหญ่มาหายก็
เอามาว่า มาดีจ้า
กินข้าวกันยัง
ยังเลยกำลังต้มมาม่า
มาม่าเนาะเมื่อวานเทศบาลนายอำเภอมาหาเนาะ
นายเพิ่มมาหา
นายอำเภอมาเยี่ยมเดี๋ยว ก็ด้วยความห่วงใยนายอำเภอก็ฝากให้ผมมาดู
จ้า
เพิ่มเติมอีกว่าขาดเหลืออะไรก็แจ้งอำเภอ
อยากแจ้งอำเภอ
ครับเดี๋ยวกาชงกาชาดจะลงมาเยี่ยมอีก
จ้าแล้วก็แล้วแต่จะเอาอะไรมาเถอะ
ครับเทศบาลก็จะมาเยี่ยมอีกเดี๋ยว
จ้า อาเยี่ยมมาเนี่ย
สู้สู้ ก็จะมาเยี่ยมนี่แหละแล้วก็เอาของเอาถุงยังชีพมาให้
จ้า
มาม่าปลากระป๋อง
จ้า ของกินได้เนาะ
โอ้เดือดร้อนมากเลยครับตอนนี้น้ำท่วมสูงมากเลย
ก็นี่แหละที่ ถุงนึงนายมาให้เมื่อวานก็ว่าทำกินนี่ตั้งหลายวัน
ก็กิน
เดี๋ยวมีมาอีก
บ้านตะคองหลงครับ
สู้
จ้าสู้สู้
ครับ
ก็อ่านดูหนังสือที่เขาเขียนมากระถุงนั่นก็สู้สู้
สู้สู้
สู้สู้
ครับเป็นกำลังใจให้นะยายตา
จ้าจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลย
คนท่านจงเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเถิด
มาเยี่ยม
ครับครับ
จะได้เป็นกำนันวันหน้าเลย
ครับ โอ้ยาย
ยายภาวนาทุกวันเลย
เนี่ยยายผมเป็นกำนันโอ้
จ้า ทั้ง
ครับบุญ
สองอย่างเลย
บารมี
จ้า
วาสนา
จ้า
เป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน
ดูแลชาวบ้านอย่างเงี้ยดีแล้ว
ช่วยกันอย่างนี้ดีแล้ว
ครับเดี๋ยวไปเป็นกำนันแล้วจะดูแลไม่ถึงนี้เนี่ย
กำนันจะไม่ถึงผู้ใหญ่ก็ถึงกำนัน
ว้ายครับครับครับไม่เอาแล้วครับดูแลชาวบ้านจะไปก่อน
จ้า
เราอยู่ด้วยกันเนาะ
จ้าขยันขยันมาดูบ้างเถอะ
ครับครับ
เขาไม่ให้ไปไหนเนี่ยเขากลัวจะล่มตายในน้ำ
ไม่ต้องลงมาเด็ดขาด ครับไฟตรงนี้อย่าลงมาลูกบอกไม่ต้องลงมา ก็ อยู่บ้านอยู่บน
บ้านไม่นั่งแค่นี้แหละมันนั่งแค่
ครับ เดี๋ยวขาดเหลืออะไรผมขอมาเยี่ยมมาทุกวันนั่นแหละไปแล้วครับผม
จ้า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 โชคดีโชค
ครับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณนะครับผู้ใหญ่หมู่3ตะคองหลงนะครับก็มาเยี่ยมเยียนลูกบ้านนะครับสูงอายุนะครับส่วนมาก
ขึ้นเรื่อยเลยน้ำอ่ะ
ขึ้นเรื่อยมันขึ้น
สูงอายุ
อย่าลงมานะ ลงมา
ลงไม่ได้หรอกมัน
ดูนี่
นี่ผู้ใหญ่เข้ามาดูทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับมาทุกวันครับตั้งแต่วันแรกอันนี้จะท่วมตั้งแต่วันที่11แล้วครับ
โอ้ท่วมมาก่อนเขาเลยเพราะค่อนข้างลึกเนาะ
ใช่ ครับครับ
วันแรกก็เอาเขามันไอ้อะไร
คือ ข้าวมันไก่ข้าวกะเพรา
ข้า วกะเพรา
ครับ
ยายกินจนหมดเลย
แล้วพรุ่งนี้เอาอะไร
ฮะ
ข้าวมันไก่เนาะ
จ้ะ
ครับครับงาน
ครับนะครับ
คนนะ
3 คน
จ้ะ
ครับได้เลยครับ
ครับผมเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ยายก็อยากกินข้าวมันไก่เนาะ
<laughs> มีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ เพื่อ
ครับเราจะดูแลครับเพราะว่าคนแก่ออกนอกบ้านยาก
ถ้า ครับอันตรายด้วยเนาะถ้าลมมาเนี่ยก็จมน้ำเลย
ครับก็มีผู้ใจบุญ
ครับผมครับคุณยายนะครับ อยู่ด้านในครับ ยายแต่งนะครับ ครับผม
ก็มีผู้ใจบุญหลายคนครับลูกบ้านก็ขายของด้วยก็ฝาก
ครับ มาเยี่ยมกันเนาะ โอ้ดีครับนะครับไม่ไปไหนครับใครที่ช่วยเหลือกับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณก็ดูไว้นะครับ
ช่วยกัน นี่นะครับ
ไลฟ์สดผ่านเพจสำนวนบ้านฉันของจริงครับเราลงพื้นที่จริงๆครับ
จริงครับ
อันนี้ลงพื้นที่จริงๆช่วยเหลือกันจริง
หลัง เมื่อสักครู่นายอำเภอท่านมาเยี่ยม
ๆนายอำเภอมาเยี่ยมแล้วเนาะ มันไม่ได้เป็นของมากมาย แต่กำลังใจมันสำคัญนะผู้ใหญ่เนาะ
นั่น
คนมัน คิดที่คิดไม่ตกก็เพราะว่านี่แหละ
ใช่
หาทางออกไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครมาดูแล
เราต้องช่วยกัน นี่ทำไม ถ้าไม่ถ้าเป็นไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิด
ใช่ เนี่ยมันก็ได้เห็นใจกันตอนทุกข์ยากนี่แหละ
โอ้พอดีความใจมาพอดีเลย บอกว่า
ครับครับ เดี๋ยวพักไลฟ์สดตรงช่วงนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมเพจสูงเนินบ้านฉันครับ ที่บ้านตะคองหลงหมู่3ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ